อู้
มาแล้วตรงตรงตรงเอาตรงเอาตรงเอา
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งพามาเบิ่งสูบปลานะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผม สูบปลาสระครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับ ว่ามันสิได้หลายบ่ครับ ติดตามชมครับพี่น้องครับ เข้าใต้ไม้
โอ้ย ออกทาง
พี่ตัวนึง โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็ สูบบางเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับพี่น้อง แต่บ่ได้เอาลงนะครับให้เบิ่งทีหลังครับ
เออ จัมโบ้จัมโบ้
โอ้ยสาวสองสามตัวมันจะคุ้มค่าติดเครื่องแต่3 ทุ่ม แล้วแต่มันจะ10 กว่าลิตร
เอาก็จับได้บักต่อย ถ้ามันจับมันในข้อขวดมันอยู่กับบักเพิง เนี่ยมันตีบักเพิงไงอยู่เสีย แบกไม้ลำเดียวก็บ่หอดนอนกลางทาง บักต่อยมันใส่มาสองลำ
เล่นคือได้แง่เพราะว่ามันหนักน้ำ หนัก
เออโอ้ดึงหางออกมาแล้ว
อยู่ในโคนน่ะมันอันนี้กิ้งขึ้นโคกนี่ล่ะให้มันอันนี้ เฮ้ยมันกิ้งขึ้นโคกกระสอบลงปาก
ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นไปเทิงๆ
โอ้มันหนักเลยเนาะ
ยกขึ้นท่านอยู่ดอกมันก็สิลงมาก่อนนี่แม่เว้ยจังสิไปจกมันอยู่
นี่ จับเสีย
ปลาดุก
นั่นสอง นั่นปลาดุกอ่ะ
มันจะออกได้บ่บุ
เฮ้ยตัวใหญ่
อยู่ทางในน่ะ มันสิถอยได้บ่ล่ะเอาทั้งหางออกก่อน
จับจะเป็นปลาเรียบ
บ่ก็อยากมันตายอยู่
นี่ เดี๋ยว
ยกไหม
มันสิหลุดลงน้ำเด้ ไปเห็นนั่น ห้ามขึ้นมาพี่เป็นหยังล่ะ
มีทางออกบ่ ดอกได้ อ๋อ บ่เก่ง เดี๋ยวเอายกเอง เฮ้ย
เออ
ระวังหลุดลงน้ำเด้
จับเนี่ย
ฟาดขึ้นมาพี่เลย
เดี๋ยวขึ้นเทิง เอา นั่น
โอ้
มาแล้ว ตรง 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 เอา ตรง เอา ตรง เอา ตรง เอา
เอา เอา เอา
สองพุ่น
โอ้ย จับปลาสอง
ปลาสองมือเลย
ตายกู
ตาย
จับไปเลย จับไปเลย ไอ้เขาหัวไปเว้ย จับได้ขึ้นได้ด้วย โอ้ย ว่ะ พูดสาม พูดสี่ พูดอ่ะ โอ้ย มันอยู่ในโคนเดียวว่ะ ยกไปบัง
เต็มเลย เต็มเลย
นี่เจ้าของแล้วว่าที่ปลูกข้าวกลางก็สูบแล้วว่า ลักษณะเดียวกัน
ยกเข้าไปนั่นนั่น เอาใส่ก่อน ใส่ก่อน มันแห้งเนาะ มันจับบ่อยู่
โอ้ย ปลานี่ตายอยู่ไหน
มันอยู่ในไม้เนาะ
ยกเข้าไปในโคนเพิ่นละ เอเดอยู่เว้ย โอ้ย ไปทางสั้นอยู่เว้ย
อ๋อ ไปซื้อเอง อ๋อ ไปซื้อ 2,000 เนี่ย
เดี๋ยวมาซื้อค้อนนี่
ต่อยเอา ต่อย จัด มันหางมันสั้นอยู่เว้ย
เอาเด้อ เอาเด้อ เจ้าตลาดเด้อ
เฮ้ย พี่น้อง หางมันสั้นอยู่ว่าซั่น โอ้ย
เอาตลาดเอา
โอ้ย นั่นนี่บ่แข็งไง
บ่แข็ง มันใส่ของบ่แบกของมันหนักกว่า
เอา บ่แข็งไง
โอ้ย นกที่หนังซื้อ 2,000 เลยว่า หูเราแฮงบ่ดีอยู่ เราบ่ได้ยินเนาะ
บ่ได้ยินก็ช่างเถอะ
มันจะมาเก่งไงจ้ะ
ไงออกเบิ่ง มันยังอ่ะ มันยังมีอีกอยู่ ไง พูด พูด พูด
เอ้ย
ไอ้ มึงอย่ามาบอกเลย 2,000 เราว่า นี่ซื้อค้อนนี่อยู่นี่ ค้อนนี่
โอ้ ซื้อค้อน
ซื้อค้อนนี่ มันมีปลาได้ซื้อทั้งปลา
พูดก็เก่ง
เอาไปยาก
นี่ไปได้ไม่เหลืออยู่เว้ย โอ้ย ว่าเป็นอีหยังเนาะ มันเป็นน้ำจนมา
โตออกบ่ได้ น้ำมา
โตเข้าไปสิ โอ้ย เจ็บ
ตายเลยได้นี่
มันละเจ็บปวดเลยนี่
โอ้ย ตัวกันบ่ได้เดียว เออ
มันละเจ็บปวดอยู่
หนึ่ง สอง สามเด้อ เอ้า
หนึ่ง
สอง สาม
ครับพี่น้อง
ปลาเผาเว้ย
ปลาเผาสูตรช่างต้อย ขายตัวเท่าไหร่นี่ ซ้ำนี่
ฮะ
ขายตัวจักบาทซ้ำนี่
ซ้ำนี่บ่ครับ โอ้ย ประมาณ 65 บาทนะครับ
65 บาท พาหาเอาเองมันติ
นั่นเอง
ไปเอาไปโลดไปปะ
เออ
พอแล้วนะ
เหลือไว้ค่าน้ำมันเนี่ย เจ้าตี้ 35 บาท
<laughs>
65 กับ 35 พอดีเลย เหลือค่าน้ำมัน เบิดน้ำมันก่อนเดี๋ยวไปตี
เออ ปลาธรรมชาติเฮามันแซ่บเนาะ มัน ได้หลายเติบอยู่ครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ ปลาที่ได้นะครับพี่น้อง สองลังครับ ลังแบบนี้ ลังกล่องสองกล่องครับ คิดเป็นกิโลก็ประมาณจักสิบ่ 100 กว่าโลอยู่บ่ครับ เฉพาะปลาค่อล้วนๆ นะครับ 100 กว่าโลครับพี่น้อง สุดยอดครับ